กำลังมองหาชั้นในที่ไม่มีฟองน้ำอยู่ใช่ไหมคะทุกคน ตัวนี้เลยค่ะ ไม่มีฟองน้ำจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าข้างในเขาเย็บดีมาก เย็บตะเข็บดีมากค่ะทุกคน แล้วยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ตัวนี้ สายยืดหยุ่นได้ดี ปรับระดับได้ มีสองตะขอนะคะ ตัวนี้ปรับระดับได้สามระดับนะ ตัวนี้นะ สองตะขอปรับได้สามระดับแบบนี้ ตัวนี้ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ยืดหยุ่นได้ดี มีไซส์ให้เลือกเยอะ สีก็เยอะนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อในที่ไม่มีฟองน้ำ ใครที่หน้าอกใหญ่ไม่ชอบใส่ฟองน้ำ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ เวลาเราใส่กระชับหน้าอกของเราดีมาก สายไหล่ก็พอดีนะคะ ไม่เล็กเกินไป ถ้าสายไหล่เล็กเกินไปจะทำให้เราเจ็บตรงไหล่เนาะ ตัวนี้นะคะ ไม่รัดแน่นเกินไปนะจ๊ะทุกคนจ๋า ตัวนี้ใส่สบายมาก เป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบาย สนใจเสื้อชั้นในแบบนี้กดในตะกร้าเหลืองซ้ายมือได้เลย